สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำระบบแจ้งซ่อมนะครับ พอเรากดแจ้งซ่อมแล้วเนี่ย มันจะถูกส่งไปยัง Telegram นะครับ แล้วก็มีระบบการทำงานแบบสายงานครับ ก็คือแจ้งซ่อมแล้วเนี่ยจะถูกส่งไปที่หัวหน้างานก่อนครับ แล้วหัวหน้างานอะจะส่งไปที่ลูกน้องอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเราก็เข้าสู่ระบบแอดมินครับ พอเข้าแอดมินมาแล้วเนี่ยเราก็ มี อ่าตั้งค่าต่างๆเยอะมากมายเลยครับ เช่นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ก็เช่นประเภทงานซ่อม ครับตำแหน่งนะครับ ฝ่าย แล้วก็ตัวงานนะครับ ต่อมาตัวบุคลากรครับ ก็มีสมาชิกก็คือตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือว่าอ่า สมาชิกต่างๆนะครับ ที่จะมาใช้ระบบ ต่อมาก็จะเป็นหัวหน้างานครับ ใครเป็นหัวหน้างาน นะครับ ที่คอยแจกงานนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ช่าง นะครับ ต่อมาตั้งค่าระบบนะครับ ก็จะเป็นตัว โทเค็นตัว Telegram แล้วก็ Chat ไอ ดี ของ Telegram ที่เป็นกลุ่มนะครับ อันนี้ครับมีกลุ่มเห็นไหมครับ มีกลุ่มสองกลุ่มครับ มีหัวหน้าช่าง แล้วก็กลุ่มช่างสองกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้งานเลยดีกว่าครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีสถานะครับ คือรอซ่อมกำลังซ่อม ส่งต่อ ยกเลิก ซ่อมเสร็จปิดงาน อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เรามาดูโฟลตัวระบบเลยดีกว่า อย่างแรกเลยพนักงานเข้ามาครับ ตัวผมเข้า ไอ ดี ของพนักงาน หรือเจ้าหน้าที่นะครับ ที่จะทำการแจ้งซ่อมนะครับ ก็เข้ามาบันทึกการแจ้งซ่อม ใส่ประเภทงานครับ ใส่ข้อมูลทั้งหมด แล้วก็เลือกรูปภาพครับ อ่า เรากดบันทึก ระบบก็จะทำการเช็คก่อนครับว่า จะเปลี่ยนข้อมูลอะไรไหม ถ้าไม่เปลี่ยนก็กดยืนยันครับ สังเกตด้านล่างครับ ก็จะแจ้งเตือน Telegram ขึ้นมา ระบบก็ทำการส่งไปยัง Telegram นี่ครับ Telegram ก็ส่งมาแล้วครับว่าหัวหน้าช่าง นะครับ รายกลุ่มหัวหน้าช่างก็จะขึ้นมาครับ มีรูปภาพ มีรายละเอียดของงาน แล้วก็เบอร์โทรของ ผู้แจ้งนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ ต่อมานะครับ เราก็เข้า หัวหน้างาน หัวหน้างานก็จะเห็นแล้วครับว่ามีรอซ่อมขึ้นมา ก็คืองานเมื่อกี้แหละ ขึ้นมาแล้ว คราวนี้ก็ส่งต่อครับ หัวหน้าช่างก็แจกจ่ายงานแล้วว่าจะให้ใครเป็นคนซ่อมนะครับ ก็จะดึงข้อมูลจากช่างซ่อมเข้ามา สมมติว่า ส่งให้นายคนนี้นะครับ แล้วกดยืนยัน ระบบก็ทำการส่งไปที่ Telegram กลุ่มมาเป็นเป็นกลุ่มนะ กลุ่ม Telegram นะครับ ขึ้นมา พวก ช่างก็จะเห็นแล้วว่าใครเป็นคนได้รับงานนี้ไปทำนะครับ เขาก็เห็นใน Telegram ได้ขึ้นมา ครับตัวช่างก็จะเข้ามาครับ ก็จะเห็น ข้อมูลที่รอนะตรงนี้ขึ้นมานะก็จบกระบวนการแล้วครับ นี่คือระบบแจ้งซ่อมนะครับ ที่แจ้งเตือนผ่าน Telegram นะครับ ก็สนใจระบบก็ทักกันมาได้นะครับ